สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญได้ไปอยู่กับลูกสาวนานแต่ถ่ายไม่ได้ เพราะเหตุนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกำลังจะไปเยี่ยมลูกสาวค่ะ เมื่อวานนี้ไปหาเขาอยู่ได้ไม่นานค่ะเพื่อนๆ ทักทายแล้วก็ออกมาเลย ตามที่บอกค่ะ เพราะว่าเจออดีตสามีค่ะ ก็เลยไม่อยากอยู่ค่ะ ไม่อยากจะปะทะแกคือหนีได้ก็หนีค่ะ วันนี้คิดว่าไม่เจอแกนะคะ เพราะว่าวันนี้ยายเพ็ญไปสายค่ะ คิดว่าป่านนี้แกคงจะกลับไปแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ไปลูกสาวนอนตลอดเวลาเลยค่ะ พนักงานบอกว่าลูกสาวนอนหลับนอนตลอดเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะยาค่ะ ให้ยาแรง ให้ยาแรงไปมันก็เหมือนคนเมาเลยค่ะเพื่อนๆ คือมันได้พักผ่อนได้หลับ แต่ว่าพักผ่อนด้วยยามันก็ไม่ใช่ว่าดีนะคะเพื่อนๆ บางทีมันก็ไม่มีทางออก เพราะว่าหมอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับลูกสาวดีอะไรเงี้ย บางทีก็ให้แต่ยา เอะอะอะไรก็ให้แต่ยาค่ะ เสียงร้อง เสียงก็เอะอะ เอะอะอะไรก็ให้แต่ยา เพราะว่าเขาไม่มีวิธีที่จะช่วยค่ะ เคยเห็นท่าทางเจ็บหรืองอแงอะไรเงี้ย เขาก็จะให้ยาเพราะว่าปกติน้องเขาไม่ใช่คนงอแงค่ะ ถ้าไม่เจ็บจริงๆปวดจริงๆ เขาก็เลยให้ยาตลอด กระดิกตัวนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าเห็นว่าดูท่าทางว่าเจ็บปวดเขาก็จะให้ยาค่ะ นี่แหละค่ะ เขาบอกไม่ได้พูดไม่ได้ อีอะอะไรก็ให้ยา ส่วนแม่นะไม่อยากจะให้ยา แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็พยายามดูลูกสาวเป็นอย่างดีเหมือนกันค่ะ แต่ก็ ดูแลคนละแบบค่ะพ่อแม่ดูแลอีกแบบหนึ่ง ส่วน คนเขาดูแล น้องจูลี่ก็ดูแลอีกแบบหนึ่งค่ะ เราเป็นพ่อเป็นแม่ดูแลอีกแบบ เขาดูแลรักษาอีกแบบค่ะ เมื่อวานนี้ยายเป็นไปในช่วงกลางวัน ช่วงนั้นคุณ อดีตสามี กำลังอยู่ค่ะ ครั้งนี้คิดว่าไปแล้ว เดี๋ยวอาการยังไงเดี๋ยวยายเพ็ญจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้แต่หนาวค่ะ หนาวลมค่ะ แดดนะร้อนแต่ว่าลมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ต้อง ปิดหูค่ะไม่งั้นมันปวดหูน่าดูเลยค่ะ ยายเพ็ญเดินไปก็หอบไปค่ะเพื่อนๆเวลาพูดเนี่ยมันจะหอบค่ะ <laughs> เดี๋ยว คุยกันค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงหน้าประตูแล้วค่ะอีกไม่นาน อีกไม่กี่ นาที2 นาทีค่ะ <laughs> กำลังเดินออกจากโรงพยาบาลค่ะเพื่อนๆแดด โอ้ย ดีแต่ยายเพ็ญต้องคุมค่ะ เพราะมันหนาวหูค่ะเพราะลมแรงค่ะ คิดว่าจะไม่เจออดีตสามีเจอค่ะ แต่เขาก็เป็นพ่อที่ดีมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ ยายเพ็ญอยู่ด้วยกันค่ะคือ ตามที่ยายเพ็ญพูดแหละค่ะเขาเป็น สามีที่ดีและเป็นพ่อที่ดี ที่เขามาเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่าเราไม่อยู่ด้วยกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขนาดเขาคุยกับพนักงาน ที่ดูแลลูกสาวเขาอยู่ตลอดเวลา เขาก็ยังหัวเราะเยาะยายเพ็ญได้ค่ะ หัวเราะเยาะแล้วก็ส่ายหัว ก็ทำเป็น หน้าเย่ๆปากเย่ๆแล้วก็ มอง ยายเพ็ญ แบบสายตาที่ขู่ค่ะ ขู่ด้วยสายตา เรานั่งอยู่ข้างเตียงลูกสาวค่ะ นั่งอยู่คนละฝั่ง เขาก็นั่งจ้องยายเพ็ญยายเพ็ญก้มหน้าค่ะ นั่งจับลูกสาวแล้วก็ก้มหน้าแล้วก็สวดมนต์ในใจให้เขา ส่งพรในใจให้เขา พอยายเพ็ญเงยหน้าขึ้นเขาก็จ้องค่ะ จ้องอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ จ้องไม่กระดิก คือไม่กระพริบสายตา เป็นการขู่ค่ะ แต่เขาเป็นคนอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ชอบขู่ด้วยสายตา หัวเราะเยาะแล้วก็ส่ายหน้าเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เจอกันเขาจะทำอย่างนั้นค่ะ ทีนี้ยายเพ็ญก็เลยเดินออกมา แล้วเขาก็ตามยายเพ็ญออกมาข้างนอก เขาบอกว่า เดี๋ยวฉันขอพูดกับเธอสักคำสองคำเขาว่าอย่างนั้น พอยายเพ็ญออกมาที่หน้าประตู ตรงหน้าประตูในห้องนะคะเขาก็บอกว่าออกไปข้างนอกอีกเขาว่าอย่างนั้น ก็เลยออกมาหน้าลิฟต์ค่ะ พอออกมาหน้าลิฟต์เขาก็พูดอยู่สองสามคำยายเพ็ญก็เดินค่ะ แต่ถ้าเขาจะต่อก็ให้เขาต่อไปยายเพ็ญเดินต่อค่ะไม่ฟัง เพราะมันไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องฟังนอกจากเรื่องลูกค่ะ ถึงจะมีเรื่องลูกสถานการณ์เรื่องลูก แต่เราไม่ได้คุยกันโดยตรง เราก็ผ่านพนักงาน สื่อสารผ่านพนักงานค่ะ มีอะไรก็คุยกับพนักงาน รู้สึกว่ามันยุ่งยากจังเลยค่ะ ที่เราสองคนผู้เป็นผู้ปกครองของลูกนะคะ คือเราพูดกันไม่ได้ประสานงานกันไม่ได้ มีอะไรก็ต้องผ่านพนักงานไปแล้วมันก็ยังไงก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆหนักใจกับเรื่องอย่างนี้ค่ะ ส่วนอาการลูก พอเขาเห็นหน้าแม่เขาก็มองหน้าแม่ค่ะยายเพ็ญเข้าไปในห้องเขานอนเอียงหันหน้าไปทางบิดาเขาค่ะ <laughs> เขานอนเอียงหันหน้าไปทางบิดาเขา แต่เขาทักทายค่ะ เขาทักทายสองอีเขาบอกเออ เออเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วยายเพ็ญก็ทักทายกลับ แล้วเขาก็ มีความรู้สึกว่ากระวนกระวาย ดูว่าเขากระวนกระวาย โอ้นึกถึง คือความคิดของยายเพ็ญมันก็ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ มันพูดยาก สงสารลูกมากเลยค่ะ แต่ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเพื่อนๆ มันจนปัญญาสงสารเขา ความคิดมันก็ คิดไปทั่วค่ะ โอ้ย ไอ้เพนหนักใจมากค่ะ คือเราทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว โอ้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อดีตสามี เขาบอกว่า เดือนหน้านี้ลูกสาวจะต้อง ออกจากบ้านเขานะ เธอรู้ดี เธอติดต่อกับลูกสาวคนเล็ก เธอติดต่อกับบุตรคนเล็กไม่อยากเรียกลูกสาวแล้วค่ะ เรียกว่าบุตรกันแล้วกันนะบุตรสาวบุตรคนเล็กอะค่ะ เธอรู้ดี ทำอะไรด้วยกัน แต่รู้ดีไม่รู้ดียังไงเขา ชอบพูดในทำนองที่ว่า เขา control เรา คือรู้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าไม่เปิดเผย คนไม่พูด B พูดแต่ A หรือว่าพูดหนึ่งแต่ไม่พูดสองค่ะ เขาจะให้เราเดาเอาเอง เขาจะให้เรา เผลอปากออกมาเองนะคะ ทีนี้ก็ปัญหาของบุตร คนเล็กก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อฟัง ผู้ปกครองอะค่ะ ตอนนี้ยิ่งเขาโตแล้วเขาไม่เชื่อฟังแล้วค่ะบอกเขาไม่ได้ เขาจะไม่เชื่อ โอ้ย มันปัญหาโลกแตกจริงๆนะคะเพื่อนๆ ไอ้เพน จนใจมากเลยค่ะกับปัญหาเรื่องอย่างเงี้ย จะให้เขามา อยู่ด้วยกันกับแม่ก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ มันเป็นไม่ไปไม่ได้ มันไม่ใช่ธรรมดา ชีวิตของครอบครัวของยายเพ็ญมันไม่ใช่ครอบครัวธรรมดาค่ะเพื่อนๆ มันไม่ธรรมดาจริงๆ เราเลิกกันมาเกือบ10 ปีแล้ว ไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ คุยกันได้ คุยกันดีๆได้ บ้านแตกสลายขาด แทนที่จะโอ๊ย เราประสานงานกันไม่ได้ ยายเพ็ญก็อยากแต่จะประสานงาน แต่เขาเปล่าเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะเอายังไงเลยค่ะ ปวดหัว นี่ก็จะไปไทยแล้ว ลูกกลับมาจะมาอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็ให้เขาจัดการเอาเอง เพราะว่าเขาก็โตแล้วเนาะ ส่วนตัวเล็กน่ะเขานั่นจัดการของเขาเอง ขอให้เขาไปให้รอด เอาชีวิตให้รอด ไปให้ได้ดี ไม่ต้องมาเกาะพ่อเกาะแม่ โอเคค่ะเพื่อนๆ ปัญหาโลกแตก แก้ไขยังไงก็ไม่หลุด เมื่อเราไม่ประสานงานกัน มันก็ไม่ไปไหนค่ะเพื่อนๆ มันมีแต่จะถอยหลัง หรือทำให้ปัญหา อุ้ยเสียงอะไร โอ้ย โอ้ย เสียงตำรวจเขาพูดใส่ลำโพงค่ะเพื่อนๆ เขาเปิดหวอแล้วพูดใส่ลำโพง สงสัยเขาอาจจะจับผู้ร้ายค่ะเพื่อนๆ เขาเปิดหวอ เปิดเสร็จแล้วเขาก็พูดใส่ลำโพง โอเคค่ะเพื่อนๆ ได้คุยกันค่ะ เดี๋ยวรายงานเรื่อยๆค่ะว่าเป็นยังไง ขอบคุณที่ให้กำลังใจยายเพ็ญมาตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ